บรรดามีเปิดสติปัญญาเปิดบุญญาบารมีเปิดสิริมงคลเปิดลาภผลคูณทวีเปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาเปิดให้มีอายุที่คามั่นยืนยาวเปิดให้เข้าถึงพระธรรมมันประเสริฐเปิดให้บังเกิดสำเร็จทุกประการที่ธรรมทุที่ธรรมทุสิทธามาทุอิทังพรังเอตสมิงรัตนตยสมิงสัมปาสาทเนเกตโสขออำนาจสิ่งสตินิมิตผลบันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใสการคิดไว้สมหวังตั้งตั้งใจอุปสรรคโวยภัย
ทั้งหลายและพระพุทธปฏิมากรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับสถิตในสยามประเทศทั่วขอบเขตขันธสีมา ข้าพเจ้าจะขอน้อมกมลมานรัตนาพระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ พระคลังมหาสมบัติพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระการชัยศรีเจ้าพ่อหอกรองเจ้าพ่อเจตคุปขออัญเชิญมหาเทพเทวาผู้พิทักษ์รักษาสยามประเทศทั่วขอบเขตขันธสีมาและปวงเทพยดาทุกราศี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระบรมมหาราชวังในสยามประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมเทพเทวา ครูบาอาจารย์คุณบิดรมารดาจงปกปักรักษาจงดลบันดาลให้พิธีมหามงคลนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ณกาลบัดนี้ ทีเประเทจาคเมตรุกนา คหเนเคหวัตุมิเขต